ถูกต้องค่ะโอ้ยคุณผู้ชมคะงานเช้าค่ะบอสซี่ก็ต้องรีบมานะคะวันนี้เลยนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาค่ะเรื่องราวนะคะสี่เรื่องสยองจากป่าช้าสู่ความผวาโดยฝีมือสี่ผู้กำกับค่ะ บอสซี่ไม่มาไม่ได้ค่ะงานนี้นะคะแต่ว่าพี่คะค่ารถเท่าไหร่นะคะพี่ ยี่สิบเหรอคะ ไม่มีอ่ะพี่ไม่มีพี่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอเวลาไปขอยืมคนข้างในก่อนได้ไหมพี่ พี่พี่รอแป๊บหนึ่งนะพี่นะเดี๋ยวหนูมานะพี่แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งผมที่หาเงินให้เขาก่อน คุณผู้ชมค่ะเดินมาทั้งไกลนะคะเดินมายังเหนื่อยยังหอบอยู่เลยคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าตอนนี้แอบเห็นนักแสดงหนึ่งคนค่ะอยู่ตรงนี้คิดว่าเขาน่าจะพอมีสักยี่สิบ สามสิบ กำลังถ่ายกันอยู่ใช่ไหมคะขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะน้องพิม ค่ะมาร่วมงานกับทางไฟว์สตาร์ของเรานะคะเป็นยังไงบ้างคะกับบทบาทของเรา
ก็สนุกค่ะ แล้วก็เป็นบทบาทที่ท้าทายในด้านการแสดงมากๆ
อืม หนูกลัวผีไหมลูก
ตัวจริงเหรอ
ค่ะสุดๆไปเลย
แต่ในเรื่องต้องไม่กลัว
พี่เต้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเขาก็เป็นนักแสดงมาก่อนน่าจะมีความฟิตในเรื่องนี้มากเหมือนกันกับเรื่องของแบบบทบาทต่างๆอืม
พี่เตใจดีมากแล้วก็ค่อนข้างเปิดกว้างในฐานะผู้กำกับค่ะ เพราะว่าพี่เจจะเข้าใจในมุมมองของนักแสดงมาก
ค่ะ มีเรื่องมารบกวนนิดนึงคือพี่มาไกลมากเลยเมื่อกี้นั่งวินมอเตอร์ไซค์มา มีสักยี่สิบไหมลูกตอนนี้
ๆยี่สิบหรอ
เออหนู
พกเงินสดด้วยอ่ะ
โอ้ยหนูค้นๆดูหน่อยได้ไหมแบบเออซ้ายขวาหน้าหลังมันจะแอบซุกซ่อนตรงไหนสักแบงค์หนึ่งมีไหมลูกงั้นพี่ก็ไปเลยแล้วกันนะลูกนะ
พี่ขอให้หาเจอยี่สิบ
เดินมาในห้องนี้คุณผู้ชมนักแสดงอยู่เยอะแยะมากมายแต่คนนี้ค่ะเรารู้สึกว่าเป็นแบบว่าราศีของความออร่าความของคนมีเงินนะคะแชร์เทคนิคได้ไหมคะว่าก่อนที่เราจะถ่ายทำแบบซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์เกี่ยวกับผีอะต้องทำอะไรก่อน
โอ้แน่นอนค่ะต้องไหว้ก่อน
ต้องไว้ก่อน
ที่เจ้าทาง
สวดอะไรครับพี่สวดอะไรครับ
ไม่สวดค่ะพี่ก็บอกว่าวันนี้ลูกขอมาถ่ายทำภาพยนตร์นะคะเรื่องขอให้การถ่ายทำเป็นไปได้ด้วยดีวันนี้ลูกมาเล่นตอนนี้ละครอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าอ่าอ่า
ขออย่าให้มีอุปสรรคใดๆอย่างเงี้ย
อ๋อนี่คือไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยพูดอะไรใช่ไหม
ไม่ค่อยพูดอะไร
แต่บอกละเอียดยิบเลยนะฝากหนังก็แล้วฝากการแสดงก็แล้ว ตามที่เราคุยกันไว้เลยค่ะพี่ขวัญขา
เรื่องอะไรเหรอคะ
สักยี่สิบมีไหมครับพี่
โอ้ยี่สิบก็ยังยืมอีกเหรอคะ
ไม่มีมาเลยอะพี่วินมอเตอร์ไซค์รออยู่ข้างล่างด้วย
แป๊บหนึ่งนะคะ
ทำไมครับพี่
โอ้ตายแล้วไม่มีแบงค์ยี่สิบเลยอะค่ะเอาบัตรบัตรเครดิตไปแล้วกัน
มีมีแต่ โอ้ พี่
ดีพกแต่บัตรเครดิตอะ
พี่จะให้บัตรเครดิตหนูแล้วครับพี่หนูก็เนาะคุณผู้ชมคือถ้ารับนี่คือ ไม่รู้ใครเสียใครเลยนะครับตอนนี้คือเกรงใจไปหมดเลยคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวไปเอาเงินในรถให้ไปเอาเงินในรถ
อ่าก็ได้ค่ะอย่าหนูรอนะครับพี่ขวัญคะขอไปถามผู้อื่นก่อนนะครับพี่ขวัญคะพอเขาให้ไปหาคนต่อไปเนี่ยยี่สิบบาทเนี่ยมันหายากหาเย็นคุณผู้ชมในยุคนี้นะคะ อุ้ย แต่ว่าเหมือนจะมีสองหนุ่มหล่ออยู่ตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะสองผู้กำกับนะคะคุณผู้ชมขาขออนุญาตถามถึงเรื่องภาพยนตร์ก่อนเลยสี่ป่าช้ากับสองผู้กำกับคนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมันระทึกแน่นอนครับ
ยังคงมีความกลิ่นอายของความเป็นพี่นาคไหมคะพี่ไม้
พี่ว่าถ้าเกิดคนที่ดูพี่นาคอยู่ก็จะชอบลายเซ็นประมาณนี้ของพี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
เรายังยังมียังมีคำว่าอรรถรสที่มันแบบว่าดูแล้วมันสนุก
ผมเน้นเรื่องครอบครัวครับพอดีผมเพิ่งมีลูก
พี่ อืม อ่ากำลังอินอยู่กำลังอินเรื่องนี้
ใช่ใช่ครับก็เลยเป็นครอบครัวเป็นคนรักครอบครัว
ค่ะ
แต่ก็มีเรื่องเรื่องความอบอุ่นครอบครัวแล้วก็ความตื่นเต้นนะครับ
อืมอืม
มีแอคชั่นหน่อยๆ
ให้ฝากหน่อยค่ะกับภาพยนตร์ของเราค่ะพี่
ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับสี่ป่าช้านะครับที่พร้อมเสิร์ฟและทุกอรรถรสรับรองสนุกแน่นอนนะครับสิบเมษายนก็เจอกันสนุกกัน
อืม เป้าหมายหลักของบอสซี่ในการที่มาที่นี่อะค่ะพี่คือหนูนั่งมอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้ค่ะพี่แต่หนูขาดยี่สิบจะไปจ่ายเขามีให้ยืมก่อนไหมคะ
พี่ไม่มีเงินสดด้วยเดี๋ยวพี่ติดสัมภาษณ์อีกที่หนึ่งพอดีเลย
พี่จะรีบไปเลยเหรอคะพี่
ใช่เดี๋ยวพี่แค่นี้ก่อน
พี่พี่พี่เหล่าก็รีบไปเลยเหรอพี่อยู่กับหนูก่อนสิพี่โอ้โหพี่พี่สองหนุ่มคนนี้ดูราศีเหมือนมีคนมีเงินอีกแล้วเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะพี่เตพี่บุญนะคะยังไงบ้างคะ
ครับก็เป็นการกลับมาทำงานกับ Five Star ในรอบ สามสิบ ปีครับ
สามสิบปี
ใช่เพราะว่าผมเริ่มต้นจากการเป็นนักแสดงของ Five Star ก่อนตอนผม
ค่ะ
สิบสี่
อือหือ
แล้วก็ปีนี้ผม สี่สิบสาม
ค่ะ
เนี่ยแหละครับก็หลายปีพอสมควร
อืม ตั้งใจมาถ่ายทอดอะไรให้กับคุณผู้ชมได้เห็นบ้างคะ
โอ้ต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับคอนเซปต์เลยเพราะว่าจริงๆเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจในเรื่องของความเชื่อที่แตกต่างกันในชีวิตหลังความตาย
ค่ะ อือหือ พอไปเชื่อพี่วุ้นเองอะค่ะหลายคนคาดหวังเหมือนกันเพราะว่าจากผลงานที่ผ่านมาก็คือการันตีความสำเร็จมากมายเหมือนกัน
ก็กดดันเหมือนกันนะครับเพราะว่าปกติผมก็ทำหนังหนังยาว
อืม ค่ะ
อ่าชั่วโมงครึ่งอันนี้พอมันเป็นอยู่ใน ลักษณะของหนังสั้นก็วิธีเล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม ค่ะ
ต้องปรับเปลี่ยนระดับหนึ่งเลย
อืมแต่ว่าตอนนี้ค่ะพี่ขามีสักยี่สิบไหมคะ ที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่แรกไปไปไหนอะพี่เต้อย่าพึ่ง พี่วุ้น น่าจะพอมีนะคะพี่ คิว อาร์ code ได้เลยเหรอคะพี่บางคนให้บัตรเครดิตบ้างอะไรบ้างไปกันหมดเลยเหรอ คุณผู้ชมก็ยังไม่ได้ค่ะ บอสซี่ไปตะเวนหายี่สิบบาทไม่ได้สักคนเลยค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะนี่อยากจะฝากคุณผู้ชมนะคะคือภาพยนตร์นะคะสี่ป่าช้านะคะมาร่วมสยองแล้วก็ผวากับฝีมือสี่ผู้กำกับด้วยกันนะคะวันนี้บอสซี่นะคะหานกรนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะส่วนยี่สิบบาทพี่วินขาฝากบอกตรงนี้เลยนะคะพี่เดี๋ยวไว้ใช้บริการครั้งหน้าหนูเพิ่มให้เป็นสองเท่าเลยแล้วกันนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ